สวัสดีกันทุกๆท่านเด้อจ้ะสวัสดีทุกๆท่านนะคะ สวัสดียามมื้อแลงนะคะมื้อนี้พาเลาะมาเดินถนนคนเดินถนนคนเดินเชียงคาน ถนนคนเดินเชียงคานอำเภอเชียงคานจังหวัดเลย จังหวัดเลยของเรา อันนี้ก็จะเป็นร้านขายของชำ ขายของกิฟซิต ที่พักเยอะมากนะคะ ถนนคนเดินเชียงคาน อยู่ติดอำเภอเชียงคานจังหวัดเลย อันนี้จะเป็นผ้าพันคอ กับพื้นละลอยค่ะบัวแหง เป็นผ้าพันคอเป็น ผ้าของ ผ้าอ่อนๆค่ะ ถนนคนเดินเชียงคาน จะมีหลากหลายนะคะนะจะมีหลากหลาย ให้ซื้อให้ช็อปให้กิน ของกินหลายค่ะ ถนนคนเดินเชียงคาน อันนี้จะเป็นลานบรรยากาศนะคะเนาะ
นะชิมเหมือนกันนะ
ไปชิมได้นะคะลองดูลองชิมก่อนค่ะไม่หวานดีนะคะ ไม่แน่นะ ไปชิมได้นะคะ ลองดูลองชิมไม้ได้ค่ะ
ราคาสวย อันนี้จะเป็นของฝากมะพร้าวแก้วนะคะเนาะ
ไม้ผลไม้ไหมคะพี่สาวไว้ชิมฟรีนะคะแล้วก็มาดูมาชิมก่อนได้นะคะ ชิมก่อนได้นะคะ
อันนี้มันเป็นซอยสิบแปดของเฮานะคะเนาะซอยสิบแปดซอยสิบแปดซอยสิบเก้าค่ะ ซอยสิบเก้า ของกินไล่นะ อันนี้จะเป็นก๋วยจั๊บทรงเครื่อง เป็นข้าวเปี๊ยะเส้นเลยจ้ะข้าวกระจับ เกี๊ยวซ่าก็ราคาบ่แพงนะคะเนาะ อันนี้เป็นอีกหม้องหนึ่งของนะคะ อันนี้จะเป็นของเล่น อันนี้จะเป็นร้านนั่งชิลๆหลากหลายค่ะ เป็นหลากหลายสไตล์นะคะ อันนี้เราก็จะย่างไปเรื่อยๆนะคะเนาะย่างไปเรื่อยๆ อันนี้เป็น แม่ยายมาขายของ อันนี้จะเป็นซอยสิบเก้า นักท่องเที่ยวหลาย โรงแรมหลายนี่ กะ ผึ้งสาวเลยกะย่างบ่ไหวแล้วนะคะเนาะ ก็จะไปหยุดตรงที่โรงแรม เลยพาสุข มื้อนี้คนหลายนิดนึงนะคะเนาะ กะขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามานะคะเนาะขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามานะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาอย่าลืม อย่าลืมกด love คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย